อ๋อพอดีนะครับ ก็ รถกอล์ฟเสียเราก็เลยยืนกิ้งกันอยู่แถวนี้ อันนี้ก็
อีกครั้งหนึ่ง
ฟิตมากกับการที่จะออกกำลังกาย
แขนขึ้นด้วย สี่
ดูท่าไว้
ห้า นี่คือ back kick side kick side kick เหยียดเท้าไปตรงครับด้านหน้า
ส่วนไอ้หมาตัวนี้ มันวิ่งอยู่รอบๆเราตลอดเวลา
ป้าอย่าเริ่มใหม่นะ
แล้วมันก็วิ่งเข้าไปในบ้านนั่นแล้ว ก็ ที่นี่อากาศดีมาก ตอนนี้แต่ว่าเริ่มมีแดดแล้ว ดูสิ ดูพระอาทิตย์อยู่ตรงหน้าพอดีเลย ตอนนี้เราก็เดินเล่นอยู่ แถวนี้ก็ ไม่มีอะไร ก็มีแต่บ้าน ก็แต่ว่า หน้าเซเว่นที่ นั่นคือบ้านเรานะครับ ซึ่ง รถกอล์ฟที่เสียเนี่ยมันอยู่นู่นข้างบนข้างในนู้นเดี๋ยวเราต้อง ไปเข็นมันออกมา สักประมาณ300 เมตรได้ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องเอาช่างไปลากมันออกมานะฮะก็ อันนี้ต้นไม้ดอกไม้ที่นี่ก็ตอนนี้ก็ สวยใช้ได้เลยดูสิ ก็ แล้วส่วนใหญ่บ้านที่นี่ก็มีรถกอล์ฟ กันหมด ก็อันนี้ยังเช้าอยู่ประมาณสัก 7-8 โมงได้นะฮะ แต่ว่าแดดเริ่มจ้าแล้ว ไอ้หมาสีขาววิ่งไปอีกแล้ว มันวิ่งอยู่รอบๆเราตลอดเวลา เหมือนเป็นไกด์ ดูมันสิ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปเรื่อยๆ จนถึงรถกอล์ฟ ส่วนสองคนนั้นก็ เขาจะอยากเป็นณเดชน์กับยาย่านะฮะเขาวิ่งกันใหญ่เลย ส่วนเราขี้เกียจเราก็จะเดินอย่างนี้ ส่วนใหญ่บ้านแถวนี้ก็สวย จะเป็นสไตล์แบบ อันนี้เรียกว่าเหมือนแบบพวกแบบแนวอิตาเลียนเนาะ คล้ายๆหน้าพิซซ่าฮะ
เอาตอนนี้แหละเอา
ถ้าเป็นคลิปก่อนหน้าก็คือเหมือนเราอะ นั่งรถกอล์ฟมาทางนี้ที่เราจะไป Rose Garden กับ Bird Park นะ ไอ้หมาสีขาวมันก็มาอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว
พื้นที่ไว้
ดูดิ มันวิ่งไปนู้นอีกแล้ว ซึ่งเมื่อกี้เรามาตรงนี้แล้วเราเข้าไปข้างใน แล้วรถกอล์ฟมันก็เสียแต่ว่า ถ้าเราเดินไปก็คงไกล นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงให้ดูใหม่ เนาะบ๊ายบายนะครับ Happy Sunday